จืดจืด ก็ลงง่ายเถอะลูกพี่ ว่ามีนางพญาปวกบ่เนี่ยหัน โอ้ไม่ง่ายตัวบักไงเลย โอ้ สวัสดีครับอยู่กับออมสินออนทัวร์พี่น้องตามคุณปู่ต่อ เสร็จไปหนึ่งต้นใหญ่สะเดา ปู่แกจัดให้ นี่แล้วไปเพิงนึงนะพี่ต้นสักงามๆ เจ้าของหน้าเพิ่นเบ้าได้พี่น้องแต่ว่า ผู้หนึ่งว่าสิตัดไปเผาถ่านเสียดาย เผากับเผาไม้สะเดาซะจะเผาไม้สัก ไม่ยังลูกพี่คือดังปวดๆเป็นเสียงอะไร เสียงอะไร สะเดาต้นใหญ่ตัวเนาะ โอ้ เรียบดีเลยเรียบ สะเดานี่ฟานได้ได้นี่ฟานเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ต้นบักย่างงามเลย ต่อยังลูกพี่คือดึงเข้ามา ต่อคอย ฟานออกมาแล้วบักย่างงามหมดเลยนี่ เนียน ไม่ได้อยู่3 เมตรอยู่ ว่า3 เมตรกับบาง2 เมตร 50นี่ได้อยู่
ฝานไป จ้างฝาน
อาจารย์เพิ่นฝานเป็นแผ่นเป็นแผ่นเลย
เลยงามันเริ่มต้นฝานเป็น 5 ล้านกว่า ก็เลยไปขาย สองแผ่นน่ะ 3,000
แม่น
เหลืออยู่สี่แผ่น เอาไปให้สร้างเพิ่นเฮ็ด
ยังคุ้มยังได้ค่าเลื่อยขึ้นแล้วแม่นบ่
เออ เอาไปให้สร้างเพิ่นเฮ็ด เพิ่นก็เฮ็ดปันกัน บ่ได้เสียค่าหยังเดะ
บ่ได้เสียเงินอีก
จ้ะ
คือต้นนี้ ฝานนี่ฝานหนาฝานหนาซี่รถ บ่ต้องไปฝานหนาสองเอาหนาซี่เลย เนื้อแดงครึ่งๆเลยนี่ หาปลาบ่ลูกพี่มีปลาอยู่ติ อยากย้ายมุมไปทางไปบ่ได้จักสิย้ายไปมุมใดหมด ไปหยัง ไปทางใดบัดนี้ ลบขึ้นเด้อ ไปเที่ยวไสจะสิมานี่บ่ มีต้นม่วง ต้นม่วงไปลงสา ถอยถอยถอยเฮาถอย ย้อนแสงเลยเด้อพี่น้อง ย้อนแสงย้อนแสงมุมนี่ ไปมุมผมบ่ได้ไม้ดีดตาตายแท้ไปมุมผม ไม้ดีดตกสาแท้กันไปมุมทั้งพุ่น อยู่มุมนี่ล่ะ เอามดแดงโผล่ใส่หัวเจ้าของซะเนาะ ไม่มดแดงมะม่วงต้นนี่
บ่ได้ใช้แรงเจ้าของคักดอก
เห็นรถแมคโครไปที่ไสบุ ลืมแนมเบิ่งกล้อง
ต้นนี้
แม่นต้นนี้คุณเด้ ต้นเสาบ่ลงซาเบิดนี่ ว่าซุ่มต้นนี่อันนี้บ่ต้องหาลงเนาะเอาแต่ซุ่มลงก็เต็มแล้ว ลูกน้องมาบ่ถูกติ
อันได้ออกมานี่มาอยู่ห้องจังออกมา
โอ้มายามใดตะเว็นจนสิตกดินแล้ว
จังว่าเพิ่นสิเอาเราก็บ่ทันได้เฮ็ดมื้ออื่นแล้วจังเฮ็ด
แม่นบ่
อยากเฮ็ดส่วนนั้น
มื้อหนึ่ง ก็สิล้มลงล้มลงไว้ซื่อ
พอดีล่ะ ถ้าเพิ่นนั่นติดต่อเพิ่นได้แต่ที่แรก โทรหาจังก็บ่รับเด้โทรหาลูกน้องเราจังค่อยแล้ว
ผู้ใดตู้ที่ไปตัดเอาอยู่ในบ้านนั่นบ่ ตู้ไอ้ตัดอยู่ในบ้านนั่นบ่อยู่ในตลาดนั่นบ่ มันคนละคน
บ่ผู้ที่เฮาไปเชื่อมมันหน้าเพิ่นนั่นล่ะเจ้าของหน้า
บอกว่าพุ่นผู้สิมาเอาไม้นี่แหม
ละนั่นล่ะ เพิ่นมีเตาถ่านได้ล่ะอยู่หั่นเจ้าเห็นบ่เตาถ่านเพิ่นบ่
เห็นแต่ว่าสิบอกผู้นั้นมาเอาแม่นบ่
บ่ต้นไม้เงาใหญ่ๆก็เอาให้เราเลยเราแก่ไปแก่ไป
ต่อหยังก็ต่อสมสายใหญ่แม่นบ่ ก็คือจังเสียไม้ซุมนี้คันเจ้าของนาบ่เอาดอกเฮาตัดเป็นชั่ว3เมตร4เมตรไปกองไว้เดี๋ยวก็มีคนมาถามซื้อคือเก่าเฮาบ่หาแต่เผาก็ได้ ไม้สักนี่ ตัวละ300 400ขายไปตัวบ่ได้ซื้อเนาะ สนใจทักมาเด้อพี่น้องยายเจดาเราสิขายอยู่ไม้สักนี่
ไกลนะ
ขายเบิดคู่แนวละข่อย บ่ขายแน่แต่ลูกกับเมียนั่นล่ะ ซุมไม้ไม้นี่ขายเบิด เอาไม้มันงามเด้อไม้สักนี่เนี่ยต้นพอดีพอดีเฮ็ดเป็นเสาเลยนี่ จะเวยมาได้ลูกพี่นี่ๆๆต้นหน่อยนี่ กำบ่หุ่มเนี่ย พอดีเฮ็ดเป็นเสาเลย1 2 3 4ต้น 4ต้นงามๆ อยู่หั่นอยู่ในป่าอีกอยู่ในป่ามันอีก3ต้นเป็นอยู่ แก่บ่ โอ้ยบุเข้าไปก็บ่ได้ หมด เปลี่ยนมุมไหมพี่น้องไปเอาไปมุมนี่ให้มันย้อนแสง ย้อนแสงย้อนแสง ข่อยมืดผมบ่เห็นรถ นั่น มันย้อนแสงตะเวนเฮา ทางนี้ใครเนี่ย ย่างบนย่างย่างเดี๋ยวเพิ่งต้องย่างแนมระวังพร้อม เพราะสัตว์ประหลาดมันหลาย กำลังสิว่าหมดต้นม่วงต้นดีๆแค่บ่หมดว่าซั่น เนี่ยมันดีๆมีแต่มด มดเด้อพี่น้องเด้ออยู่นิ่งไม่ได้มีแต่มด โอ้หมดจอครับพี่น้องหมดจอครับ ไปทางไหนดีป่ะ นี่มดที่ต้นม่วง เต็มไปเลย บนไม้ม่วงป่าใช่ไหมม่วงบ้าน ม่วงป่าไม่ใช่ม่วงบ้านม่วงป่านี่ ต้นม่วงบ้านนี่ ไม้แกให้ฟรีเด้อมาเอาเด้อใครอยากได้เด้อ เนี่ยคุณปูไปแล้วไปเอาต้นขึ้นแล้ว นะเขานำไป เขานำไปตรงนี้ เอามุมนี้ฮะ นี่มันย้อนแสง เนี่ยมองแล้วถม ลงแหงดมสา โอ้หมดคือไรลูกพี่เฮ็ดไงหมดคือไรแก หมดแตกข้างตัว ต้นยังต้นพักอ่อนนี่ตัว ต้นนั้น โอ้ยหมด คือไรแท้ นี่ฮะ พยายามมาสู้ต้นไม้เพราะว่ามดมันหลาย โอ้ หมดเยอะแท้พี่น้อง ยังเหลือเด้อเหลืออยู่ฝั่งนี้เด้อนี่ สำหรับคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อมดกัดค่อยเดี๋ยวไปหาที่ใหม่ก่อนนี่เหลือต้น อะไร ต้นไม้มะค่านี่ไม้มะค่านี่ มันก็จะลง ก็เสียดายไปกำลังสีไง สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะ เดี๋ยวตามคนต่อ จนเสร็จนั่นแหละ จะลงให้ดูเรื่อยๆนะพี่น้องเด้อฝากกดติดตามด้วย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ